นำผลงานของ กองบังคับการตำรวจนครบาล 7 โดยกองกับสืบสวน ของบกน. 7 นะครับร่วมกันทำการจับกุมกัญชาล็อตใหญ่ นะครับอาจจะ ไม่ใหญ่มากในสายตาของสื่อมวลชนทั้งหลายแต่ผมถือว่า เริ่มต้นปี 2565 นะครับเป็นล็อต แรกที่จำนวนเกินกว่า 100 กิโลนะครับ 240 กิโล นะสืบเนื่องมาจาก นะครับของการทำงานของกองกับสืบสวนบกน. 7 นะครับมีสายทำงานมาตั้งแต่ต้นปีปลายปี 64 นะครับว่ากัญชายังมีการ ลักลอบนำกัญชามาจาก ประเทศเพื่อนบ้านผ่านจังหวัดนครพนม นะครับสายแจ้งมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ทราบนะครับว่าบุคคลดังกล่าวจะขึ้นไปรับกัญชาที่จังหวัดนครพนม นะครับก็เกาะกันไป นะฮะเราสืบจนทราบว่า มีตัว สามารถเปิดชื่อได้ นะนายสันติ นะเป็นเจ้าของ กัญชารถนี้ นะโดยมีนายอ้อไม่ทราบนามสกุลนะติดต่อทางไลน์กับผู้ต้องหา2 คน นะครับอีก3 คนมารับ นะครับเขาติดต่อกันทางไลน์ผ่านนายอ้อ นะครับ ผู้ต้องหาที่ขับรถ อีซูซุสีขาวขึ้นไปที่นครพนมเพื่อไปรับยา นะตามที่นัดหมายกับนายอ้อนายอ้อเป็นลูกน้องนายสันติ นะครับก็ไปรับยาจำนวนนี้ ที่จังหวัดนครพนมจำนวนเนี่ยหมดทั้งนี้เลย240 กิโล ไปกับผู้ต้องหาที่2ผู้ต้องหาที่2เป็นสาวประเภท2นะครับ ปรากฏชื่อนะฮะผู้ต้องหาที่1นายอาภากร อายุ20 ปี นะครับ ผู้ต้องหาที่2นายสุทธิพงศ์เนี่ยที่เป็นสาวประเภท2ขึ้นไปด้วยกัน นะครับลำเลียงยาเสพติดมา เส้นนครพนมสกลนคร ขอนแก่นโคราช นะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สมุทรสาครตามแหล่งข่าวสายลับที่แจ้งมานะครับว่าเขาจะไปสมุทรสาคร ถามว่าเส้นไหนที่ลำเลียงมานะครับเพื่อเป็นแผนพฤติกรรม นะครับก็ใช้ทางหลวงหมายเลข291มาทางหลวงหมายเลข23นะครับแล้วก็ต่อมาหมายเลข2นะครับเข้ามานะครับระยะทางประมาณ700 กิโล นะครับรถอีซูซุสีขาวคันนี้ ตั้งแต่ต้นทางนครพนมชายแดนนะครับวิ่งไปจนถึง สมุทรสาคร นะต้องขอขอบคุณชุด กองกับสืบสวนบกน. 7นะครับตามไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งรถคันนี้ ไปหยุด อยู่ที่ วัดอะไรนะน้อง วัดบางปิ้งนะ หลายคนสงสัยฮะวัดบางปิ้ง เขาไปจอดอยู่ตรงนั้นทำไม นะกลายเป็นจุด ที่เราพบผู้ต้องหาที่3ขี่จักรยานยนต์มานะเป็นจุดนัดพบ นะผู้ต้องหาที่3สารภาพว่า ได้รับการติดต่อจากนายสันติ ให้มาพบ รถอีซูซุสีขาวที่จะมาจอดอยู่วัดบางปิ้งนะขนของมาแล้วจะต้องนำพาไปอีกจุดหนึ่ง นะแต่เพื่อชุดของกองกับสืบ นครบาล7นะเห็นสภาพอย่างนั้นนะครับถ้าจะไปต่อคงจะลำบากเพราะเนื่องจากพื้นที่น่าจะไป เกรงว่าอาจจะหลุด การจับกุมไปได้ นะครับจึงแสดงตัว รวบทั้งหมด